สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำ การถอดเปลี่ยนไฟท้ายเชฟโรเล็ตโคโลราโด รุ่นไฟตาสองชั้น ถอดน็อตด้านข้างนะครับสองตัว บนล่างนะครับตามตามคลิปเลยนะครับผม ถอดน็อตเสร็จ ก็ ถอดน็อตเสร็จก็ให้ดึงออกไปด้านข้างนะครับ ดึงไปทางขวามือของเรานะครับห้ามดึงตรงๆนะครับว่าเดือยล็อกมันอยู่ด้านข้าง ไม่ได้เทียบตรงนะครับ ดึงออกมา ดึงดึงออกมาเสร็จ แล้วก็ถอด ถอดหลอดไฟออกมาครับหลอดไฟ หลอดไฟเก่านะ หลอดขาดครับหัวดำปีเลย ดำปิดปีเลยขาด อันตรายนะครับผมถ้าว่าขี่กลางคืน รถไฟท้ายไม่ติดมีเหลือดวงดวงเดียวนะครับรถคันหลังก็อาจจะมองไม่เห็นเราก็ได้ ต้องเปลี่ยนนะครับต้องรีบเปลี่ยนผิดกฎหมายด้วย เปลี่ยนง่ายๆครับผม แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์แพงด้วย ไปซื้อหลอดมาก็แค่ยี่สิบบาทเองถ้าไปหาช่างก็ ร้อยร้อยกว่านะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเองได้ที่บ้าน ต้องใส่ไอ้ลงตรงร่องขั้วมันนะครับผมแล้วก็บิดไปขวามือ ครับตามในคลิปเลยครับผม ก่อนจะใส่กลับเดี๋ยวเราก็ มาลองมาลองดูก่อนว่าหลอดติดหรือเปล่า ติดครับผมติด โอเคครับผม ง่ายๆแค่นี้เองครับผม ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่กลับครับ ใส่กลับไว้ที่เดิม มันมีเดือยล็อกอยู่นะครับผมใส่ตรงร่องเดือยแล้วก็บิด บิดไปทั้ง ตามเข็มนาฬิกานะครับผม เรียบร้อยครับ ประกอบกับที่เดิม เป็นนั้นว่า เสร็จครับผม โอเคก็ตบเดือยเข้าล็อก เข้าล็อกเข้าล็อกเดิม ล็อกร่องเดือยนะครับผม เรียบร้อย ก็ขันน็อตยึด น็อตด้านข้างนะครับผมสองตัว ตัวบนตัวล่าง โอเคเรียบร้อยแล้ว